โดดเด่นด้วยคุณสมบัติการใช้งานที่มาพร้อมกับความบันเทิง โดยเครื่องเดินวงรี Adidas รุ่นนี้มีทั้งลำโพงในตัวที่เชื่อมต่อกับบลูทูธได้ และยังมีหน้าจอคอนโซลแบบ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่พร้อมกับโหมดการออกกำลังกาย สิบสอง โปรแกรมรุ่นนี้ไม่ต้องชาร์จไฟบ้าน เพราะมีระบบมอเตอร์กักเก็บพลังงานในตัว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ในการวัดชีพจรและสายรัดหน้าอกในการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัสดุแข็งแรงทนทานใช้งานเงียบดีไซน์สปอร์ตสวยงามน่าใช้งานมากครับ Core Fitness เครื่องออกกำลังกายแบบเครื่องเดินวงรี ผลิตจากวัสดุคุณภาพสูงอย่างอลูมิเนียม มีความแข็งแรงทนทานและยังรองรับน้ำหนักได้มากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลกรัม ตัวเครื่องและอุปกรณ์ต่างๆออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้ไม่เกิดอาการบาดเจ็บหรือปวดเมื่อยเมื่อใช้งาน สามารถปรับระดับความหนืดได้ ยี่สิบสี่ ระดับและมีแฮนด์จับที่วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี แสดงผล นอกจากนี้ยังรองรับการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน Zwift แอปที่ผู้ใช้งานสามารถเข้าร่วมแข่งขันการออกกำลังกายกับนักแข่งทั่วโลกได้ด้วยครับ เครื่องเดินวงรีรุ่นนี้เป็นรุ่นหนึ่งที่นิยมใช้งานกันในฟิตเนส เพราะว่ารองรับกับผู้ใช้งานหลายๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อต่อ เรื่องเข่าหรือมีน้ำหนักมากตัวเกินไปก็สามารถใช้งานเครื่องเดินวงรีรุ่นนี้ได้จานล้อขนาดใหญ่มีน้ำหนักถึง เจ็ด กิโลกรัม ปรับความหนืดด้วยระบบแม่เหล็กที่หน้าจอสามารถปรับฟังก์ชันของผลลัพธ์ได้ถึง สิบเอ็ด รูปแบบและบริเวณด้ามจับยังมีตัววัดชีพจรในขณะออกกำลังกายได้อีกด้วย เครื่องเดินวงรีรุ่นนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างง่าย เพราะบริเวณด้านล่างเป็นล้อทำให้สามารถเข็นไปกับพื้นได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ เครื่องเดินวงรีรุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะสำหรับผู้ที่รักการออกกำลังหรือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพราะมีฟังก์ชันสนับสนุนการออกกำลังกายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมการออกกำลังกาย โปรแกรม เอช อาร์ ซี และฟังก์ชันที่โดดเด่นที่สุดก็คือสามารถปรับระดับความชันในขณะวิ่งได้ ฟังก์ชันนี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานต้องใช้แรงมากกว่าปกติ จึงเหมาะกับผู้ที่ออกกำลังกายหนักๆเป็นประจำอยู่แล้วมีพัดลมระบายอากาศในตัวและเพิ่มความสนุกในขณะใช้งานด้วยลำโพงที่สามารถเปิด เอ็ม พี สาม ได้รวมถึงยังมีหน้าจอแสดงค่าสถานะผลลัพธ์ในขณะออกกำลังได้อีกด้วยครับ การซื้อเครื่องเดินวงรีมาใช้งานนั้น นอกจากต้องคำนึงเรื่องของน้ำหนักแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่มักจะเป็นปัญหาของผู้ใช้งานคือความยาวของช่วงขา เพราะผู้ใช้แต่ละคนมีความยาวของขาไม่เท่ากัน แต่ละรุ่นจึงมีการกำหนดมาตรฐานของแป้นถีบไว้ให้ทุกคนสามารถใช้งานได้ สำหรับรุ่นนี้สามารถปรับระดับแป้นถีบได้ถึง สาม ระดับตอบรับคนที่มีสรีระต่างกันออกไป บริเวณที่จับสามารถตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจได้ อีกทั้งมีหน้าจอ แอล ซี ดี ที่สามารถแสดงผลลัพธ์การออกกำลังกายนอกจากนี้ยังมีโหมดประหยัดพลังงานอีกด้วยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด